ลูกจ้างประกันสังคมต้องรู้ โควิดกำลังจะหมดไป แต่ยังไม่ได้เงินเยียวยาสักบาท ค่ะก่อนที่จะไปรับฟังข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข่าวจากช่องนภัสนะคะ สำหรับข่าวนี้เป็นข่าวที่มาจากเพจ Facebook ของสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ ประกาศเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ณ เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะคะ ตัวนี้จะขึ้นเป็นรายงานสรุป ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีรายงานว่า ลูกจ้างประกันสังคม ยื่นขอรับสิทธิประโยชน์กรณีว่างงาน จากผลกระทบโควิด สิบเก้า ยื่นขอใช้สิทธิ์สะสมไว้แล้ว จำนวนอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ราย และขอยื่นสิทธิ์รายใหม่ ณ วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบหก ราย ซึ่งในจำนวนทั้งหมดนี้ สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานได้วินิจฉัยสั่งจ่ายสะสมแล้ว จำนวน แปดแสนเก้าพันห้าร้อยเก้า ราย เป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น สี่พันหกร้อยเก้าสิบห้าจุดแปดเก้าแปด ล้านบาทนะคะ ซึ่งทางประกันสังคมบอกว่า ผู้ที่ยื่นใช้สิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยาทุกรายนะคะ ต่อมาวันที่ สิบหก พฤษภาคม ทาง เฟซบุ๊ก สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานก็มีประกาศออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือ สำนักงานประกันสังคมยืนยัน ลูกจ้างที่ส่งหลักฐานมาครบจ่ายหมดทุกราย โดยนายทศพล กิจวงศ์วิมาน เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยในเรื่องการจ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน อันเนื่องมาจากเหตุสุดวิสัย สถานการณ์โควิด สิบเก้า ให้แก่ผู้ประกันตน มียอดวินิจฉัยจ่ายเงินสะสม เพิ่มขึ้นจากวันที่ สิบห้า นะคะ จำนวน เก้าแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบห้า ราย คิดเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น ห้าพันเก้าสิบเจ็ดจุดห้าเก้าสอง ล้านบาท สำหรับผู้ที่ยื่นขอรับสิทธิ์ แล้วยังไม่ได้รับเงิน หรือได้รับหนังสือแจ้งปฏิเสธการจ่ายสิทธิประโยชน์ดังกล่าว ยังสามารถยื่นเรื่องต่อที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์โควิด สิบเก้า สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน ซึ่งตั้งอยู่ที่สำนักงานประกันสังคมทุกพื้นที่ หรือสำนักงานประกันสังคมจังหวัดทุกจังหวัด และในส่วนกลางกรุงเทพมหานคร ให้ไปยื่นที่สำนักงานใหญ่ ตั้งอยู่ที่ถนนติวานนท์ ตำบลตลาดขวัญ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี ซึ่งทุกศูนย์เปิดให้บริการในวันเวลาราชการ เวลาทำการ แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ซึ่งต่างจากการให้บริการทั่วไปนะคะ คือจะขยายเวลาให้จากปกติ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ไปดูกันต่อค่ะ นายทศพลกล่าวว่าผู้ประกันตนมีข้อสงสัยว่าการยื่นขอรับสิทธิกรณีว่างงานอันเนื่องมาจากเหตุสุดวิสัยจะขอรับได้ถึงเมื่อใด ชี้แจงว่ากฎกระทรวงการได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานอันเนื่องมาจากเหตุสุดวิสัยอันเกิดจากการระบาดของโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น กำหนดให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินว่างงานได้รับสิทธิ์ตามความเป็นจริงแต่ไม่เกิน เก้าสิบ วัน ในช่วงของระยะเวลาการหยุดงาน และไม่ได้รับค่าจ้างตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้ตามมาตรา ห้าสิบหก แห่งพระราชบัญญัติประกันสังคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม และที่แก้ไขเพิ่มเติม กำหนดให้ผู้ประกันตนสามารถยื่นขอรับสิทธิ์ได้ภายใน สอง ปีตั้งแต่วันที่มีสิทธิ์ นั่นก็หมายความว่าภายใน สอง ปีท่านยังขอยื่นได้ แต่จะยื่นขอรับสิทธิ์ได้เพียงแค่ เก้าสิบ วันตามที่กำหนดไว้คือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะทุกคนสำหรับผู้ประกันตนที่ขอยื่นสิทธิ์รับประโยชน์กรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยนั้น เพื่อความรวดเร็ว ท่านต้องปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ตรวจสอบบัญชีธนาคารของตนเอง ว่าเลขบัญชีนั้นยังสามารถใช้งานได้หรือไม่ สอง ตรวจทานข้อมูล เลขที่บัญชีธนาคารให้ถูกต้องในการขอรับสิทธิ์ สาม หากนายจ้างเป็นฝ่ายรวบรวมแบบคำขอรับสิทธิ์ ของลูกจ้าง พร้อมหนังสือการรับรองหยุดงาน ตัวนี้จะเกิดความรวดเร็วที่สุด ต่อมานายทศพลเลขา กล่าวตอนท้ายว่า ในส่วนของผู้ประกันตนที่ยังไม่ได้รับเงินเนื่องจากกรณีนายจ้างไม่แจ้งรับรองการหยุดงาน นายทศพลได้สั่งการเร่งติดต่อนายจ้าง แต่ก็พบปัญหาคือ นายจ้างบางรายไม่สามารถติดต่อได้ เนื่องจากมีการย้ายที่อยู่ เปลี่ยนเบอร์โทร ติดต่อไม่ได้ หรืออื่นๆ ทางสำนักงานประกันสังคม จะได้ทำหนังสือติดตาม และส่งเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อหาหลักฐานประกอบการจ่ายสิทธิ์ให้แก่ผู้ประกันตนโดยเร็วที่สุดค่ะสำหรับลูกจ้างประกันสังคมทุกคนนะคะ ใจเย็นๆรอก่อน เพราะว่าตอนนี้ทางสำนักงานประกันสังคมก็วินิจฉัยอยู่ และก็ตอนนี้วินิจฉัยออกมาจำนวนเกินครึ่งแล้วที่จะได้รับเงินประกันสังคม ส่วนอีกที่เหลือคือกำลังตรวจสอบและก็หาหลักฐาน จากนายจ้างเพื่อที่จะยืนยันนะคะ ถ้าหากท่านใดได้รับหนังสือปฏิเสธไปก็ยังสามารถที่จะยื่นเรื่องที่สำนักงานประกันสังคมทุกจังหวัดเพื่อขอรับสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข่าวนะคะ